ยินดีต้อนรับตลาดที่ฮิตที่สุดในกรุงเทพ นั่นก็คือตลาดเซฟวันโก ในตลาดแห่งนี้เนี่ยจะมีทั้งเสื้อผ้า แล้วก็มีของพื้นเมือง แล้วก็มีอาหารรสเด็ดด้วย
รถตุ๊กๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารถตู้
โอเคเราจะมีภารกิจหนึ่งมาให้ทำ
อะไรหรอ
นั่นก็คือ ให้เลือกเสื้อผ้าให้กับตัวเอง ในงบ สามร้อย บาท
เอาเสื้อผ้าที่เสื้อหรือว่า
ทั้งชุดเลยทั้งชุดเลย ในงบ
เสื้อกางเกงรองเท้าหรอ
ไม่ไม่แค่เสื้อผ้าเลย
เสื้อกางเกง
โดยทุกคนจะมีเวลาทำภารกิจทั้งหมด ยี่สิบ นาที และจะต้องกลับมาเจอกันที่นี่ เพื่อเปลี่ยนชุดเดินแฟชั่นโชว์ ถ้าพร้อมแล้วมารับเงินได้เลยจ้า คนละหนึ่งซอง
แจกให้แจกให้แล้วครับอ่ะทุกคนแบ่งๆกันเงินเหลือก็ไปซื้อขนมแบ่งแบ่งแบ่ง อ้าวเฮ้ยโอ้ยอาหารคนละร้อยห้าสิบใช่ไหมเหยียบหลังเหยียบหลังได้ไหมครับแล้ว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 
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
อันนี้คือแยกเลยเหรอครับ คนไปวันเลยเหรอ
ยี่สิบ นาทีนะ
คนวุ่นวายมากวุ่นวายเหมือนตายวันแรกวันนี้ คราวนี้ผมจะเลือกอะไรที่มันเป็นของมือสองทุกคนเพราะน่าจะถูกที่สุด ผมเล็งไว้หนึ่งร้านตรงนี้เดี๋ยวผมกลับมาซื้อที่หลังเพราะว่าน่าจะกลับมาร้านหลังได้ ผมไปหากางเกงที่ราคาถูกก่อนอันนี้ตัวละร้อยอ่าทุกคนตามผมมา
ไม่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 เคยมาเดินอ่ะโอเคโอเค ผมว่า ยี่สิบ นาทีเนี่ยเราเลือกร้านสองร้านก็จบแล้วคนค่อยๆไปดีกว่า โซนนี้เหมือนโซนนี้จะเป็นร้านผู้หญิงนะครับอ๋อเราเจอร้านผู้ชายแล้วผมว่าเดี๋ยวเราเดินสักแถวสักรอบหนึ่งแล้วกลับมาซื้อก็ยังทันถึงสามร้อยนี่เราไปซื้อของกินเลยได้ไหม
ไม่ร้อยเดียว
จริงๆพี่ว่าเราเข้าร้านเดียวกันก็ได้นะเอาจริงเพราะคือร้านเดียวกัน
มามาไปดูดูเดินดูนี่ไหมเฮ้ยสี่สิบตัว
ที่เหมือนกันเลย
สี่สิบบาทเองสี่สิบบาทเองอู้อันนี้ร้อยบาทเองเอาเป็นช้อยแล้วกันนะนี่เราใส่ชุดนอนก็ได้นะมันใกล้กลับไปนอนแล้วทุกคนผมจะว่าผมซื้อชุดนอนได้
หกสิบสองตัวร้อย
เฮ้ยจริงๆเราซื้อสามสามตัวเลยก็ได้นะ
เจอตัวฉ่ำแล้วเนี่ยเออ
แล้วเราเอามาพันพันพันให้มันเป็นแบบแฟชั่น
แฟชั่นโชว์สุด
เฮ้ยสามตัวร้อยเอาไปแล้ว
บอกแล้วคือเดี๋ยวก่อนนะนี่ของต้องซื้อกางเกงแล้วปะ
นี่มันร้านของผมเลยนี่สามตัวร้อยตัวละสี่สิบ
ร้อยเราแชร์กันไหมเก้าร้อยเนี่ย
แล้วเงินที่เหลือไปซื้อขนม
ไม่มีที่ถูกใจเลย
อุ้ยพี่ไม่น่าหรอเอวประมาณสามสิบสามสองพี่จริงผมว่าเล็กผมไม่ผมก็ชอบตัวนี้เหมือนกันตัวตัวนี้ เล็กๆไปปะมันมีเอลเขียนแล้วพี่ นี่ M น่าจะไม่ได้นะผ่านไปแล้ว อาเมนโอเคผมขอเป็น choice ไว้ก่อนเดี๋ยวผมกลับมาครับขอบคุณครับ แอบยากนะทุกคนคือกางเกงผมเป็นคนหากางเกงยากมากเพราะผมเป็นคนต้นขาใหญ่นะต้องหากางเกงที่มันดูดีอะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกนี่นะว่าชุดอะไรจริงๆว่าชุดอะไรก็ได้ปะ
ไออย่างน้อยถ้ามันเสื้อผ้าตัวละร้อยกางเกงถ้าได้ร้อยร้อยห้าสิบยังมีเหลืออีกห้าสิบบาท แว่นก็ยังได้ หัวเราต้องอาจจะรีบลองเดินทัวร์ๆไปดูแถวข้างหน้าเลยครับค่อยเดินกลับมา ผมว่าผมขอไปดูทางนี้หน่อยทุกคน ตรงนี้คนเยอะ กางเกงพี่ครับกางเกงตัวละเท่าไหร่ครับ สี่ร้อยเก้าสิบว้าวโอเคขอบคุณครับทุกคนอยากได้แต่มันเกินมันเกินงบทุกคนผมว่าข้างหลังไม่มีอะไรพี่ เราไปข้างหน้ากันดีกว่าเราไปข้างหน้ากันดีกว่า
อ่า ขอดูก่อน ลดให้ได้ไหม แปดสิบโอเคขอบคุณครับ เอาตัวหนึ่ง ได้มาในราคาหนึ่งร้อยนะฮะ แต่ว่า เราขอเขาลดไป เป็นแปดสิบบาท ครับ ครับ
แต่จริงอะเสื้อผมได้แล้วทุกคนมันอยู่ร้านตรงแถวๆนู้นแหละผมได้เสื้อแต่ผมหากางเกงที่มันใช่ไม่ได้ร้านนี้เอ้ยร้านนี้ทุกคนลองไปร้านนี้โอ้ เห็นราคาแล้วไม่น่าได้หมดพอดีหมดงบนะครับ เริ่มต้นที่สองร้อยเก้าสิบ อ่านไปแล้ว กี่นาทีไม่รู้เราเริ่มตั้งกี่โมงแล้วพี่จำได้ไหม สามแปด เอาแล้วสี่นาทีทุกคนผมเหลืออีกสิบห้านาที กางเกงราคามันสูงทุกคนแต่จริงให้มีจริงผมกลับไปร้านตรงเมื่อกี้ที่ตัวละสามสิบบาท อู้ ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ พี่มีกางเกงแนะนำผมไหมผมอยากได้กางเกงแบบสุดหล่อเท่ๆเลยขายาวก็ได้ผมเอวประมาณสามสิบสามสองพี่นี่เอวเท่าไหร่ครับ อ๋อเป็นยางยืด นี่มีสีดำไหม ผมขอดูสีดำหน่อย หรือลายทางหรือลายทางเป็นลูกฟูกอย่างนี้
ลูกฟูกก็มี
นี่อันนี้
อะไรลูกฟูก
เฮ้ยผมว่าตัวนี้ผมชอบมากๆหรือว่าขาสั้นดีกว่าเออมีมีขาสั้นแนะนำผมไหม เฮ้ยออกมาแบบวินเทจดีกว่าผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว เป็นขาสั้นดีกว่ามีขาสั้นขาสั้นแต่เอวสูงหน่อยไหมพี่ เฮ้ยตัวนี้ก็ได้ เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาท
อุ้ยเอาเลย นี่เอวน่าจะได้ ได้แล้วทุกคนผมว่าเป็นขาสั้นดีกว่าขายาวน่าจะไม่ work ใช่ ขอบคุณครับพี่ไม่ใส่ถุงก็ได้ผมถือไปเลยขอบคุณครับ ผมเหลืออีกสองร้อยห้าสิบแปลว่าผมสามารถซื้อของเพิ่มแต่ผมมาอยากไปลงที่เสื้อเพราะรู้สึกว่าอยากได้เสื้อที่มันดูดีสักนิดถ้ามีโอกาส
เฮ้ยทำไมกางเกงร้านนู้นดูดีจังผมต้องล็อกไงผมต้องอ้อมต้องอ้อมไปเหรอ โอเคเลี้ยวซ้ายนี่นี่นี่เมื่อกี้เห็นล็อกนี้ แล้วเมื่อกี้เห็นว่ามีคน มีคนหนึ่งชูดอยู่ด้วย ใช่ไหม ข้างหน้า อันนี้ตัวละเท่าไหร่ครับสามร้อยเก้าสิบอ๋อขอบคุณครับ ใจดีจังลดให้ด้วย อันนี้แหละครับ
อันนี้จะสี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบ
ก็จะสามร้อยเก้าสิบสี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อตาถึงจริงๆผม อันนี้ร้อยห้าสิบทำ mission อยู่ครับร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ ให้อีกหน่อยไหมร้อยห้าสิบ
ให้พี่ไป ให้พี่ซื้อเสื้อให้หนึ่งร้อยบาท
อุ้ยน่ารักที่สุดเลยครับผมครับ ผมมีได้ mission มานี่ไปครับแดง
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพี่จะส่งให้ค่ะ
ขอบคุณนะครับได้ครับโอ้พี่น่ารักจังเลย คนมาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับ มีเสื้อผ้าน่ารักเยอะมาก
แรงๆหน่อยนิดนึง
ชอบครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ ได้แล้วทุกคนผมขอกลับมาตรงนี้นิดนึง ทุกคนมากับผมก่อน
มีกระจกป่ะครับ ไม่มีใช่ไหม
ต้องใส่ต้องโชว์มันต้องใส่สีจัดแจ๊ดแบบว่า
อันนี้ได้ปะอ๋อเหลือกี่นาทีอะครับเหลือกี่นาทีเหรอครับตัวนี้ร้อยหนึ่งป่ะครับ
เอาตัวนี้ก็ได้ครับ
เหลือสองร้อยบาทครับเอามาครับครับโอเคได้เสื้อละเดี๋ยวเรามาดูกางเกงที่มันเข้ากับตัวนี้
พลาดออกไม่นั่นอันนี้เท่าไหร่ครับ ตัวอันหนึ่งยี่สิบบาทแล้วครับ ว้าว คาดผม ใส่ได้ไหมฮะ ลองลองได้ไหม ได้ไหม อ๋อ อ๋อ แกะแกะ เราคาดอย่างนี้เหรอ เนี่ยเหรอ เพราะว่ามันคือแฟชั่นโชว์ไง แล้วเราจะไม่ทำอะไรที่มันธรรมดา แบบเสื้อยืดเกงยีนอะไรอย่างงี้อุ้ยนี่น่ารักนี่เท่ครับ โอเค โอเคงั้นอัน อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอานี่แหละครับผมว่าคลาสสิกดีครับ ตรงนั้นอีกสิบนาที
เดี๋ยวเดินต่ออีกนิดนึง
ตอนนี้เราเหลือเงินสองร้อยแปดสิบถูกมากอันเนี้ย
โอเคเอานี้ฮะ สี่สิบบาทใช่ไหมครับ อันนี้ผืนละเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบเหมือนกัน
อ๋อโอเคครับผม
สี่สิบแปดแล้วเหลือห้านาทีไม่เกินนี้ อุ้ยเจอแล้วร้านนู้นร้านนู้นขอโทษนะครับ ผมอยากได้เสื้อหนึ่งตัว มีอันนี้มีตัวเล็กกว่านี้ไหม feel feel นี้ไหนขอดูหน่อยผมจะใส่กางเกงตัวนี้ หรือตัวไหนพี่แนะนำก็ให้ผมได้เลย
ห้านาทีสุดท้าย
เฮ้ยแต่สีสีดำนี้ก็น่ารักผมชอบ crocodile ตัวเท่าไหร่ครับพี่สาวสุดสวยของผม อุ้ยพี่สาวสุดสวยตามผมเลยเหรอ
มีงบเท่าไหร่เดี๋ยวลูกไม่พอ
ผมผมมีอยู่ผมมีอยู่นี่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้จริงๆสองร้อยห้าสิบ
หมดตุนเลยนะ
ตุนเลยนะ เอาไปร้อยห้าสิบพอ
ขอบคุณครับ ผมใส่ได้แน่เลยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมมาอุดหนุนตอนที่ผมไม่มีเกม ถ้าผมไม่มีเกมจะมาอุดหนุนพี่ อุ้ยเงินเหลือทุกคนซื้อสร้อยดีกว่า เฮ้ยไม่ต้องซื้อดิเรามีสร้อยแล้วไปไปเขารีบกันไปไหนอะคือผมกลัวแบบมันจะเป็นแบบ ถ้าใครเงินเหลือเยอะสุดได้คะแนนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเหลือไว้ก็ดีไม่เป็นไรนี่ผมเสร็จแล้วผมผมกลัวพี่เหนื่อยด้วยผมก็เลยผมว่าพอแหละว่าชุดนี้มันก็เป็นหนึ่งชุดที่น่ารักแล้วทุกคนเอามาแต่งตัวให้ทุกคนดูเพราะว่าเพราะว่าพี่เขาบอกแค่เสื้อกางเกงหนึ่งชุดไงเพราะมันมีรองเท้าแล้วมีสร้อยแล้วมีอะไรครบหมดแล้วก็ไม่ต้อง